ตั้งแต่ที่ไม่มีกันและกันชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหนนะคะ ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณบ้างไหม The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ พลังงานของตัวคุณนะคะ มีคนธาตุลม คนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุน้ำ เหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ น่าจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจผิดหวังนะคะ แล้วก็ รู้สึกแย่นะคะ รู้สึกชีวิตเป๋พอสมควรนะคะ The Tower เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่าช็อกหัวใจคุณนะคะ เป็นการจบสิ้นเนาะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปนะคะ ทำร้ายหัวใจคุณพอสมควร แต่ว่าพลังงานของตัวคุณเองนอกจากจะมีความเข้มแข็งคุณก็ยังคงมีความอ่อนโยน ยังคงมีความห่วงใยให้กันอยู่นะคะ ยังมีแอบตามแอบส่องแอบมองดูเขาบ้างในบางครั้งนะคะ อาจจะเพราะความห่วงใยที่มีให้นะคะ พลังงานของคิงถือถ้วยเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน มีความจริงใจนะคะ ยังเป็นห่วงยังเป็นใยยังอยากรู้ว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของคุณได้รับกับการสูญเสียหรือว่าทำร้ายจิตใจคุณก็ตามเนาะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไปต่อกันไม่ได้ ตัวคุณเองก็ยังคงมีพลังกำลังใจหรือว่ายังคงรักตัวเองนะคะ ก็ต้องพาตัวเองไปต่อให้ได้นะคะ แต่ว่าในใจลึกๆก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่แอบตามมองตามส่องอยู่นะคะ พลังงานของความห่วงใยความหวังดีเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าตัวเขาคนที่อยู่ในใจของคุณ เขามีพลังงานประมาณไหนบ้างนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้หน่อย มีคิงถือถ้วยออกมาเหมือนกันเลยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ยังคงตามห่วงใยกันอยู่เหมือนเดิม อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เป็นคนนิ่งๆนะคะ คิดช้าคิดนานคิดละเอียดรอบคอบ เป็นคนโฟกัสที่ความสำเร็จด้านการงานการเงินนะคะ หรืออาจจะหมายถึงชีวิตของเขาช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวายังคงนิ่งๆอยู่นะคะ Temperance พลังงานของคนราศีธนูนะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าตอนนี้ตัวเขาเองนะคะ ก็อยู่ในช่วงการคิดทบทวนนะคะ หรือชีวิตอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ เป็นการรอคอยการเปลี่ยนแปลง หรือว่ารอคอยอนาคตให้ดีขึ้นกว่านี้นั่นเอง แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำอีกหนึ่งใบเนาะ เป็นความอ่อนโยน เป็นความโรแมนติก เป็นความอ่อนหวาน เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ตัวเขาเองก็ยังคงเหมือนว่ารู้สึกดีกับคุณอยู่ แล้วก็ยังคงห่วงใยคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะ สำหรับเขาความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ ก็ยังคงเป็นความรักในใจเขายังคงเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความทรงจำที่ดีๆนะคะ เวลาที่เขานึกถึงคุณเนาะ พลังงานของเขานะคะ ต่างคนต่างยังรักกันไหมนะคะ แต่ว่าสาเหตุของการเลิกลาการทะเลาะอาจจะมาจากสาเหตุอื่นหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขา ความรู้สึกของเขานะคะ The Chariot พลังงานของการเดินทาง การอยากติดต่อ หรือว่าอาจจะเป็นการต่อสู้ปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ อยู่ในช่วงกำลังพบเจอปัญหากับอุปสรรคนะคะ เด็กถือเหรียญ สถานการณ์ทั่วไปชีวิตก็ยังคงนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรเดิมๆได้ซ้ำๆนะคะ ชีวิตก็คือยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรหวือหวา ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหรือเปล่า เด็กถือไม้ การรอคอยสิ่งดีๆ การรอคอยที่จะได้เริ่มต้นใหม่ สิบถ้วยความรักที่มั่นคง การสร้างครอบครัวไปด้วยกัน อะไรอีกนะคะ ตอนที่ไม่มีคุณนะคะ ชีวิตที่ไม่มีคุณเขาเป็นยังไงบ้าง ขอความรู้สึกของเขาตอนที่ไม่มีคุณหน่อยนะคะ สิบไม้ ความพยายาม ความอดทน ต่อสู้ดิ้นรนนะคะ คิงถือดาบ ตัดสินใจ แน่วแน่ เด็ดขาด หรือว่าแก้ไขปัญหาด้วยความเด็ดขาดนะคะ ห้าไม้ พลังงานของการขัดแย้ง การเอาชนะ การทะเลาะ สามไม้ รอคอยอย่างใจจดจ่อนะคะ ยังไงอีก ขออีกหน่อยเนาะ แฮงแมน นะคะ แปดดาบ แล้วก็เจ็ดไม้ พลังงานของคนที่อยู่ในใจเขา คนที่เขาต่อสู้ดิ้นรนแก้ไขปัญหาอุปสรรคจนถึงทุกวันนี้ น่าจะเป็นพลังงานของคนเก่านะคะ เพราะมีแฮงแมนเนาะความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบจากกันไปแล้วก็แปดดาบ การมืดแปดด้าน ปัญหาอุปสรรคที่พบเจอแล้วยังหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ก็ใช้ความพยายามอยู่กำลังแก้ไขปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคที่มีอยู่ แล้วก็ สเตรน พลังงานของการรับมือกับปัญหานะคะ ค่อยๆคิดใช้เหตุผลใช้สตินะคะ ไม่ใช้อารมณ์เนาะ เป็น เป็นการรับมือกับปัญหาด้วยความเข้าใจนะคะ ถึงปัญหาที่มีอยู่นะคะ พลังงานของ The Chariot นะคะ นอกจากเป็นการเดินทางการติดต่อมาหานะคะ ยังเป็นการต่อสู้ปัญหาอุปสรรค เป็นช่วงเวลาของความเหน็ดเหนื่อยนะคะ มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิต แต่ว่าเขาจะสามารถฝ่าฟันจนสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของนักสู้เขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ ตั้งแต่ชีวิตไม่มีกันและกันเขาเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขายังคงเป็นห่วงคุณนะคะ ทุกครั้งที่คิดถึงคุณก็ยังเป็นความรู้สึกดีๆ ยังคงมีความห่วงใย ยังคงมีความคิดถึง ยังคงมีความนึกถึงให้กับคุณอยู่นะคะส่วนตัวเขาเองสิ่งที่เขาทำอยู่ในตอนนี้ เขาพยายามแก้ไขปัญหาแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคที่เขากำลังได้พบเจออยู่นะคะ เป้าหมายของเขาก็น่าจะเป็นคุณนะคะ สิบถ้วยที่รอเขาอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ปัญหาที่พบเจอหรือว่าคนที่อยู่ในใจเขาก็คือคนที่ ความสัมพันธ์ตอนนี้มีการนิ่งเงียบหรือว่ามีการพักไปยังหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ว่าตัวเขาไม่เคยย่อท้อถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดมาหรือว่าไม่ได้ติดต่อมาหาคุณนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ นิ่งหายจากกันไปนิ่งเงียบจากกันไปนะคะ ชีวิตไม่มีกันและกันเนาะ แต่ในความเป็นจริงเขายังคงไม่ยอมแพ้ เขายังคงแก้ไขปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคอยู่นะคะ หวังลึกๆว่าวันหนึ่งเขาจะสามารถรับมือกับปัญหาที่มีได้เขาจะสามารถจัดการกับปัญหาและอุปสรรคที่มีได้นะคะ พยายามใช้ความสามารถทั้งหมดที่เขามีนะคะ ทุ่มทั้งแรง ทุ่มทั้งใจไปเพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่าทำสถานการณ์ต่างๆให้มันดีขึ้น ให้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ยังคงเฝ้ารอเฝ้าคอยแอบมองคุณอยู่ไกลๆด้วยความห่วงใยนะคะ หวังว่าวันหนึ่งคุณกับเขาอาจจะได้กลับมาพบมาพูดมาคุยกันอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะในสถานะไหนก็ตาม แต่เขาก็ยังคงรอคอยที่จะได้พบเจอกับคุณอยู่ พลังงานของคุณแล้วก็เขาแม้ว่าจะห่างไกลกันหรือว่าความสัมพันธ์จะจบไปนะคะ แต่ยังคงห่วงใยซึ่งกันและกันอยู่ ตัวคุณก็ยังคงห่วงใยเขา แอบมองเขาด้วยความห่วงใยนะคะ ตัวเขาก็ยังคงเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ พยายามทำทุกอย่างนะคะ แก้ไขปัญหาที่ตัวเองมีเพื่อที่จะวันหนึ่งจะได้กลับมาหาคุณนะคะ ได้มามองหน้าคุณหรือว่าจับมือคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ